จะไปที่คอกไก่ ไปที่ฟาร์มไก่เรานะครับ มานี่มานี่ไปทางไปทางนู้น มา นี่พาหลานเดินเล่นนะครับ ช่วงยามเย็น อืม สวัสดีครับ นี่คือทุ่งนาใกล้ๆบ้านเรานะครับ มามาไปกินนู่น มา นู่นยายทำอะไร นี่คือมาดูฟาร์มไก่ มานี่ยายปลางมันขี้แตกแล้ว มานี่ มานี่เร็วๆฮะ ล้างแล้ว ยาย ยาย เอายาย เรียกยายสิยาย สวัสดีครับ นี่คือฟาร์มไก่ทำที่มาพร นี่ก็คือหลาน หลานตัวเล็กๆ อันนี้ทำอะไรมันเนี่ย
ใส่ผักให้มันกิน
ใส่ผักนะครับ อันนี้ผสมอะไรบ้างเนี่ย
ผสมรำแล้วก็ปลายข้าว
ผสมรำแล้วก็ปลายข้าวนะครับ
แล้วก็ผักบุ้ง
แล้วก็ผักบุ้งนะครับ
ให้มันกินผัก
โอ๊ยทำไมไม่เอามีดสับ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 เลย
มันค่ำแล้วไงก็เลย
โอ้
เอาแค่นี้ไม่ได้เอาเยอะ
นี่นะครับไก่
เดี๋ยวก็ให้หัวอาหาร
นี่คือ ฟาร์มไก่นะครับ ค่อนข้างที่จะใหญ่ แต่ว่าไก่ยังตอนนี้ยังน้อยอยู่ เพราะว่าอายุน้องประมาณสองเดือนน้องไก่นะครับ น้องไก่ นี่นะครับ ไก่ไข่ นี่คือไก่ของเรานะครับ ก็คือไม่ได้เปิดเรา มีตั้งสี่ล็อกนะครับ แต่ว่าน้องอยู่ล็อกนี้ซะส่วนมาก
สั่งไก่มาวันที่ยี่สิบแปด
สั่งสั่งไก่ ตัวสั่งไก่นี่สั่งสั่งไอตัวใหญ่มาเหรอ ใส่ตัวพร้อมไข่ใช่ไหม
ใช่ใช่
อันนี้คือมี อุ้ยมีโซลาร์เซลล์ด้วย แต่ว่ามันยังไม่ มันยังไม่อันนั้นเนาะ
ไฟล่อแมลงโซลาร์เซลล์
อ๋อไฟโลมแมลงโซลาร์เซลล์นะครับ อันนี้คือการให้อาหารมัน เอามานี่ นี่ก็คือหลานมาให้กำลังใจคุณยาย คุณย่านะครับ โอ้ สับ สับสีใดตัวนั้น
เออถ้ามีดมันก็เร็วอ่ะ เดี๋ยวตอนเช้าก่อน ก็ไปเอาผักบุ้งก็เพิ่งมาเมื่อกี้
ป้าผักบุ้งอยู่ใส่
บ้านในป่าเยอะแยะ
เหรอ
อืมไม่รู้ว่าตลาดนัดก็เลยไปเอาข้างหลัง ไม่ได้เอาข้างหน้า
ให้อาหารมันนะครับ นี่คือโรงไก่ของเราใหญ่อยู่นะครับ
ยาวสิบกว้างยี่
ยาวสิบเมตรกว้างยี่สิบ ง่ายอยู่เดี๋ยวนี้
เหนื่อยแล้ว
โหอยู่บ้านไม่ใหญ่เท่านี้หรอก สิบเอ็ดคนสวัสดีครับสิบเอ็ดท่านสวัสดีครับทักทายพูดคุยกันแลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะครับ นี่คือการให้อาหารไก่นะครับไก่ไข่ ก็จะมีผักบุ้งตัดซอยเป็นเล็กๆแต่ว่าปกติจะใช้มีดแต่ว่าวันนี้มันค่ำแล้วก็เลยได้ใช้กรรไกรตัดแทน แล้วก็มีรำข้าวแล้วก็มีอาหารเม็ด ผสมกันให้มันกินนะครับ โอ้ยสามสี่ใดเนาะ ทำชิ้นใหญ่ๆก็ได้หรอ
เอาแค่นี้แหละ
สิบเก้าท่านสวัสดีครับ นี่ร้านให้กำลังใจด้วย
อืม จ้าจ้า จ้า
แล้วก็คนใช่ไหมนี่
อืม อืม
บ่ใส่ไม่ใส่น้ำบ่
บอ ให้มันกินกินอย่างนี้เลย
เอา เอานึกว่าใส่น้ำด้วยให้มันเปียกๆหน่อยเนาะ
บอ
ไก่มีกี่ตัวนี่ทั้งหมด ถึงหกสิบไหมนี่เจ็ดสิบไหม
เก้าสิบเก้า
อย่าเวอร์เก้าสิบเก้า
เออก็นับมา
หรอ เอาทั้งหมดลงกี่ตัวเนี่ยมันมาเริ่มตัวใหญ่แล้วนะครับทุกคนน้องเริ่มตัวใหญ่แล้ว
ก็เก้าสิบเก้า
แต่ไฟทำไมไฟไม่ไฟไม่สว่างสักทีอ่ะ
ไฟยังไม่ได้เปิดอยู่ในบ้านนะ ยังไม่ได้เข้าบ้านเลยยังไม่ได้เปิด
เอา อ้อยอ้อยออกมา
ไปเข้าไป เข้าไป
อ่ะไปไปไปเดี๋ยวปิดแล้ว
ดันให้เนาะ
นี่นะครับ คุณน้ากำลังจะให้อาหารไก่ แม่ไก่วันนี้ได้อะไรกินจ้า นี่นะครับ
ขนาดเอานั่นมาล่อแล้วนะเนี่ย ยังไม่อยู่
โอ้ยให้ยากว่ะแบบเนี้ย ทำไมไม่ทำไมยายปลังไม่เอาใส่จากข้างนอกไปวะ สวัสดีครับ สวัสดีครับยี่สิบหกท่านสวัสดีครับ พูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะครับ ใครที่บ้านใครเลี้ยงไก่บ้างครับ คอมเมนต์มาหน่อย
โอ้
ทุกคนดูอ่ะ มันแย่งกันกินล่ะ
ไม่หิวแล้วไง
โอ้ยต้องทำที่ให้มันกินเยอะๆ
อะไร
ต้องทำที่ให้มันกินอีก ที่ใส่มันกินอีก
ก็ยังไม่ได้ย้ายมาหมดไม่มียังไม่มีเวลา
อืมไม่มีเวลาทำทั้งวันทำอะไรคะ
นั่นเด้ติดไอ้คนรอนั่นเลย
โอ้ย พามันมาทำก็ได้หรอก
มันไม่มีร่มตอนกลางวันมันมีร่มแต่ตอนเช้า เข้ามาอย่างนี้มันก็ร้อน
นี่นะครับ เฮ้ยตัวนั้นอ่ะตัวนั้นเป็นอะไรอ่ะทำไมมันไปอยู่กำแพงตัวเดียว
มันจะตายแล้วมั้งเองรับโมตปีเน่าเนานะ
เหรอมันมันงอมเหรออันนี้จะมี
มันงอมเมาตั้งแต่อีนู่นเลย
ตรงนี้จะมีไก่บ้านด้วยนะครับไก่บ้านกี่ตัว
ไก่ไก่
หกตัว
ไก่อ่าลูกไก่ผสมไก่ป่ากับไก่บ้านผสม
อ๋อลูกไก่ผสม อ๋อไก่ป่ากับไก่บ้าน
อืมไก่ป่าผสมไก่บ้าน มีไก่ผสม
ทุกคนแลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะครับ อันนี้คือไก่ให้อาหารไก่ แต่ว่าจะจะมาอีกประมาณกี่ตัวนะอุ้ยสับสามสิบแปดท่านสวัสดีครับ
มาอีกสิบอ่าร้อยตัว
มาอีกหนึ่งร้อยตัวนะครับทุกคนจะเต็ม
วันที่ยี่สิบแปด
จะเต็มฟาร์มตัวนี้เลยเพราะว่าเราทำไว้
ก็
สี่
ก็ค่อยสั่งไป
สองล็อกเล็กกับหนึ่งล็อกใหญ่นะครับ
ก็ตามทุน
อันนี้เราเรามี
มีทุนแค่นี้
อ่ามีทุนแค่นี้นะครับเพราะว่า
เพราะว่าทำทำทำโรง
ทำโรงเรือนให้ไก่อยู่ที่พักของไก่มันหมดเยอะนะครับมัน
หมดเยอะ
ใช้มูลค่าค่อนข้างเยอะ อ๋อมันมันไม่นั่นเลยเนาะ มันไม่วิ่งตามเลยถ้ามันได้กินแล้ว
เออมันได้กินแล้วมันจะวิ่งทำไม
นี่นะครับทุกคนอันนี้ก็คือหนึ่งล็อกอันนี้ก็คือหนึ่งล็อกแต่แต่ล็อกฝั่งนู้นอาจจะเป็นล็อกใหญ่
เอาเห็นด้วยเหรอ
เอาไว้ อะไรอ่ะ
เองมันไม่มืดนี่
โอ้ยกล้องดีขนาดนี้จะมามืดอะไรล่ะไม่ใช่กล้องจะปลังที่ไหน กล้องสามหมื่นเนาะไม่ใช่กล้องสองร้อย
เนี่ย
เออให้มันเล่นไป นี่นะครับทุกคนนี่เนี่ยมันไม่มืดมันมืดตรงไหนมันไม่มืดเลยนี่
นะขัดไว้นะเองออกมาเองค่อยออก
เอา
ไม่ขัดมันเออไม่ขัดก็ได้เองยืนอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
เออข่อยก็สิออกไปละ
เออ
ทุกคนแลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะครับเลี้ยงยังไงให้มันไข่เร็วใส่อะไรให้มันกินเพราะว่าอันนี้ก็คือ น้าแกก็คือใส่มีผักบุ้งเนาะมีผักบุ้งแล้วก็มีรำข้าวแล้วก็มี
ผักบุ้งให้
อาหารเม็ด
นะเป็นอาหารว่างเขาไง
ผักบุ้งคืออาหารว่างแต่ปกติก็เอาเก็บใบตำลึงมาให้มันกินบ้าง ตอนเที่ยง เมื่อตอนเที่ยงเห็นน้าแกเก็บใบตำลึงมาอยู่
ไก่มันกิน
นี่ทุกคนใครใครชอบเศรษฐกิจพอเพียงแบบนี้บ้าง นี่นะครับ แลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะครับเพราะว่าเพราะว่านาแกก็ ค่อนข้างที่จะใหม่กับวงการนี้
ไไก่
เอาก็ใหม่จริงๆอ่ะเราไม่เคยเลี้ยงเนาะ
ไม่เคยเลี้ยงก็ใหม่
เออเราไม่เคยเลี้ยงเราอันนี้มันคือแบบ อย่างใหญ่เราทำเราทำเพื่อเรา อ่าจะเก็บไข่ไปขายนะครับแต่ว่าก็ตอนนี้ก็อายุน้องก็ประมาณสองเดือนสองเดือนกว่า
สองเดือนถึงวันที่สิบก็สามเดือน
ถึงวันที่สิบนี้ก็สามเดือนแล้วนะครับ เราทำแบบถูก คุณลักษณะลักษณะคุณลักษณะ อยากทำ vlog นะแต่ว่าผมทำไม่ค่อยเก่ง อยากทำ vlog ตั้งแต่ตื่นมาทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันไม่ค่อยมีเวลานะครับเพราะว่าอยู่บ้านมีทั้งคนแก่และก็เด็กคนชราอายุ เก้า ปีกับเด็กอายุสองขวบครึ่ง ซึ่ง การใช้พลังงานคือเยอะแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อีก ทุกคนให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องด้วยนะครับเพราะว่าช่องน้องใหม่ยังไม่มีใครเข้ามาดูนะครับ
เดี๋ยว
สวัสดีนะครับ
เดี๋ยวถ้าไก่เดี๋ยวเดี๋ยวไก่มาลงก็ค่อยอัปเดต
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เออ
ดูใหม่อีก
เดี๋ยวถ้าไก่ไข่ไข่โอ้ยไก่มาลงอีกเพราะว่าเราจะลงอีกกี่ร้อยนะ
ร้อยหนึ่ง
หนึ่งร้อยตัวนะครับ
ที่ยี่สิบ
วันที่ยี่สิบแปดนี้คือคือพรุ่งนี้สิ อ้าวพรุ่งนี้เหรอเร็วจัง
ไม่ใช่พรุ่งนี้เขาออกเดินทาง สามสิบสามสิบเอ็ดหรือเปล่า
เอาทำไมเดินทางอะไรนานแท้
อ๋อยูนนะสั่งมาจากฟาร์มพิจิตรเลย
อ๋อสั่งมาจากฟาร์มพิจิตรนะครับเข้ามาส่ง หนึ่งร้อยตัวนะครับเป็นกำลังใจให้เราครับทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์คลิปด้วยนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้า
มีวิธีดีๆก็แนะนำมาได้
ใครมีวิธีแนะนำมาได้นะครับเพราะว่า เราค่อนข้างที่จะใหม่กับวงการนี้จริงๆ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปด้วยนะครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับ